ปืนนี้เรียกได้ว่าถูก buff แบบสุดๆครับ กระสุนใหม่ก็เพิ่งเข้ามาใน patch นี้ทำ damage ได้รุนแรงมากๆ ของแต่งก็ไปสุดได้เหมือนกันครับ ในราคาที่สมเหตุสมผล หรือต่อให้จะไม่แต่งอะไรก็สามารถเล่นได้เช่นเดียวกันครับ ซึ่งเจ้านี่ผมมองข้ามบ่อยมากๆ ประสิทธิภาพของมันใน patch ก่อนเนี่ยมันไม่ค่อยคุ้มค่ากับราคาที่เราต้องจ่ายครับ อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะครับ แต่ไม่ใช่แล้วสำหรับ patch นี้มันคือปืนอีกกระบอกที่ดีที่สุดในเกมณตอนนี้เลย เดี๋ยวค่อยๆอธิบายกันต่อไปครับ และปืนนั้นก็คือ MCX .300 Blackout ครับ เรื่องแรกที่อยากจะชวนคุยครับ นั่นก็คือกระสุนใหม่ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาใน patch นี้ นั่นก็คือ CBJ damage ของมันเนี่ยจะอยู่ที่ 58 หน่วยครับ ยิงเข้าเกราะอยู่ที่ 43 หน่วย และการยิงเข้าเกราะของมันเนี่ยจะอยู่ในระดับที่ 5 ของเกราะคลาส5กันเลยครับ แรงแล้วก็ทะลุทะลวง ซึ่งผมก็จะเปรียบเทียบความแรงของ CBJ กับลูกกระสุน 5.56 ครับ หรือพูดให้เข้าใจง่ายก็คือกระสุน M4 นั่นเอง ผมจะจัดอยู่ในคลาสเดียวกันกับ M855A1 ที่มี damage อยู่ที่ 48 ครับเจาะเกราะ 44 หน่วย จะเห็นได้ว่า damage มีความแตกต่างกันเกือบ 10 หน่วยครับ CBJ เนี่ยจะทำ damage โดยตรงเนี่ยได้แรงกว่า M855A1 ครับ และอีกเรื่องที่น่าสนใจของกระสุนนั่นก็คือราคาของมันครับ CBJ เนี่ยจะอยู่ที่ 411 รูเบิลต่อนัด และการซื้อได้ต่อการ restock เนี่ยก็คือ 150 นัด ในส่วนของ 55A1 เนี่ยจะอยู่ที่ 7 US ครับ หรือก็คือตกลูกละ 1,057 รูเบิลครับ ซื้อได้ต่อครั้งต่อการ restock เนี่ยก็แค่ 90 นัดเท่านั้น ถ้าเปรียบเทียบกันแบบนี้ครับ ทั้งในแง่ของราคาจำนวนประสิทธิภาพของกระสุนเนี่ย CBJ .300 Blackout น่าเล่นกว่ากันเยอะครับ ถัดมาในเรื่องของการแต่งปืนเจ้า SIG MCX นะครับ stat ปืนเริ่มต้นเนี่ยอาจจะดูเฉยๆ แต่พอใส่เก็บเสียง SRD เข้าไปเพียงแค่ชิ้นเดียวก็ดูดีขึ้นมาทันทีครับ พร้อมเล่นเลย ราคาของเก็บเสียงเนี่ยอาจจะแอบดูแรงนิดนึง แต่แบบนี้ครับ เราสามารถไปซื้อเลเวนหรือว่าอีกาในตลาดเนี่ยประมาณ 30,000 รูเบิลครับ แล้วนำไปแลกกับสเกียร์ในค่าความสัมพันธ์เลเวลที่ 3 ก็สามารถทำได้ครับ ราคาของปืนก็จะถูกลงไปอีกครับ ในส่วนของ grip จับครับ อันนี้ก็แล้วแต่ผู้เล่นและก็งบประมาณตามที่ต้องการ จะเน้น ergo ก็ไปทาง SE5 เน้น recoil ก็ไปทาง RK2 ครับ เช่นเดียวกันกับพันท้ายในส่วนของท่อนะครับ มันก็จะมีด้วยกัน 2 ตัวที่ผมอยากแนะนำท่อตัวแรกก็คือ ARE ครับ ก็จะได้ ergo บวก 2 หน่วย และลด recoil ไป 4%ตัวที่ 2 ครับ นั่นก็คือ MT Crosshair ในส่วนของ ergo เนี่ยจะไม่ถูกเพิ่ม แถมจะถูกลดลงไปด้วย 3 หน่วย แต่ในส่วนของ recoil นะครับ ก็จะลดมากกว่าทาง AE5 ลดลงไป 5%ครับ อันนี้ก็แล้วแต่ผู้เล่นเหมือนกัน ถัดมาในเรื่องของ handguard ครับ handguard ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนจาก 8 นิ้วที่ไม่ลด recoil เลยไปใส่ 12 นิ้ว ที่จะถูกลด recoil ลงไปอีก 1%ได้ครับ แนะนำให้เปลี่ยนมากๆ ราคาไม่แพงด้วยหมื่นเดียวเท่านั้นครับ ตัวปืนเนี่ยมันจะหล่อขึ้นมาทันทีและเข้ารูปกับเก็บเสียงด้วย pistol grip ก็ตามงบประมาณเลย แล้วแต่ผู้เล่นด้วย ส่วนประกอบหลักๆทั้งหมดของ SIG MCX เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เอาละน่าจะครบถ้วนแล้วครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดู gameplay กัน custom กันหรือ
สตอมวิ่งสวนย้อนยิงคนไหม
ไปพอผมเล่นด่าน custom แล้วผมรู้สึกว่าผมมี buff อะ
โอ้ยแต่ถ้าผมเข้าดอมผมรู้สึกเหมือนมีบัฟนะ
โอ้โห debuff เลย debuff แบบต่อกัน 4-5 ก้อนอะ ทำไมรู้สึกว่าแวบๆไปทางตึกกระจกวะ มี scav 3ตัวจะยิงไหม
พี่ยิงเลยผม เปลืองลูก มันต้องมีโบ๊ะหัวกันบ้างแล้ววะ ไม่โบ๊ะเลยเหรอโอ้โหเหี้ยจัด มีคน โอ๊ย
ถอยมาถอยมาถอยมารับเอง
ตาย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  ผมออกผมสลับ
บริเวณนี้อาจจะยังไม่เคลียร์ครับเพราะไม่มั่นใจเรื่องจำนวนของศัตรูที่อยู่ในบริเวณนี้ครับและจุดที่ต้องระวังครับนั่นก็คือฝั่งห้องคอมและก็ฝั่งห้องหุ่นครับ
ข้างบนเป็นตัวเปิดฝั่งหนึ่ง ยิงกดอยู่ ตายปะ
ไปไหนแล้ววะ ยังทางลึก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 
โอเคโอเค ผมตาม เจ็บปะ
ข้างในข้างใน
เป็นโอเคผมเข้า ตายตาย
ไอ้เหี้ยมันถึกจังวะ
โอ้
รูปแบบการซ้อนกันตรงเมื่อกี้ถือว่าดีโคตรๆครับตั้งแต่ตอนที่ผมเห็นศัตรูครั้งแรกบนชั้น2แล้วต่ายมันก็ยิงกดให้ครับแล้วก็ให้ผมเนี่ยดันขึ้นไปเล่นพอผมขึ้นไปปุ๊บผมยิงศัตรูไม่จบต่ายมันก็เข้ามาซ้อนทันทีครับกดดันศัตรูได้ดีไม่มีเวลาให้ศัตรูเล่นเลยครับ
เรื่องแค่8เองโอ้โหลูก เอ้ยกระสุนมันไม่เข้าอ่ะ
น่าจะอยู่ขวามือเนี่ย
เฮ้ย พี่ยิงแล้วเหรอ
เฮียอะไรวะน้า
มัน ตายหนึ่ง
ไป โอ้ยเย็ดเท่ไวไป โอ้ยวะ เอ้ยแล้วกูอยู่ระเบิดนะพี่
บอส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 
ไปยังไงอ่ะเอ
ตายมาตายยังตายยังตายยัง ตายแล้วตายแล้วตายแล้วโอ้โห
เสียงเฮียอะไรกัน
เชี่ยโคตรโหดไอ้สัตว์แม็กเดียวเองตายห่าเลย
ยิงอะไรกัน ยิงเฮียอะไรกันเนี่ย
ตายรุดไปรุดไปรุดไป
ผมไปดูร่องผมรู้
มันจะออกไปกี่คนอ่ะ อ๋อมันก็ครบแล้วนี่ถ้ามันออกไปคนหนึ่งก็คือครบแล้วเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ตาย อยู่ไหนวะพี่
ผมโอบ ยิงไปยิงไป
โอเค เดี๋ยวผมเนตเข้าไปก่อนลูกนึง
โอเคพี่
มันอยู่ไหนวะ
อยู่ในอาคารนั่นแหละ
ตายหนึ่ง มีกี่ตัว
ตายไหม
ตายหนึ่ง
เห็นตัวเดียวหมวกฟ้า
ตายแล้วตายแล้ว
หิมซ่อมตัวเองก่อนเลยหิมซ่อมตัวเองก่อนเลย
ผมเช็คอาคารผมเช็คอาคาร
ไม่มันยังไม่โดนยังไม่โดน
โอเคผมเช็คถังน้ำมัน
ผมบอกแล้วระวังแม่งจะวิ่งมาแม่งมา
น่าจะเคลียร์น่าจะเคลียร์ลองเช็คชื่อ
ไอ้เหี้ยเกมแรกเวล4พี่
โดนแมนโมดิฟาย
โด นพี่แมนโมดิฟายใช่
สวย
สวยอะไรอ่ะ
เปิดมาปุ๊บก็ได้แล้วพี่
โอ้ยิงตั้งเยอะอ่ะ มันช่วยค่อนข้างเยอะ
พี่แป๊บนึงนะไอ้เหี้ย
ข้างหน้าข้างหน้า
บอสหรือเปล่าวะ
ถอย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 
เออผมว่าบอสไอ้เหี้ย
ใช่
ผม
บอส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 
ผมจะตายเหรอพี่ เหี้ย
ตายตาย
เชี่ย
กูว่าอยู่แม่งได้ยินเสียงพูดไอ้เหี้ย
ไอหิมโดนสองดอกแล้ว
พี่ผมผ่านะผมผ่าอีกแล้วไอ้เหี้ย ตายเลย ใครวิ่งมา
ตัววิ่งมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม็กหมดกูห้ากูห้ามันเจ็บอยู่มันเจ็บอยู่ เจ็บอยู่
แม่งหลบหลังกล่อง
กูห้าตายกูห้าตาย เชี่ยเอ้ยใครตายวะพี่ไนท์เหรอ
ผมมันหลบหลังกล่องพอดีจังหวะออกไปยิง
ตอนแรกว่าจะเลี่ยงไฟแบบสุดๆเลยครับว่าจะเข้ามาทำ quest ฟาร์มโน่นฟาร์มนี่แล้วก็ออกไปครับดันมาเจอกูห้าทั้งนั้นไล่บอสกูห้าเนี่ยมันไม่ได้จัดการยากนะครับสิ่งที่ยากจริงๆคือลูกน้องบอสครับพวกลูกน้องบอสเนี่ยชุดกงชุดเกราะอาวุธกระสุนมันจะเพียบพร้อมมากๆไม่เหมือนกับพวกตัวบอสเองตัวบอสเนี่ยอาจจะต้องระวังแค่ S12 ครับที่มันจะชอบใช้เป็นลูก PS12B เท่านั้นครับ อันนี้คนนี้น่าจะคน ปืนมันโอ้ย
กูอยากรู้มันคืออะไร
ไม่บอก ตอนนี้หมวกสามารถติดไฟฉายหรือว่าเลเซอร์ได้แล้วนะครับด้วยการกดปุ่ม H ครับเป็นการเปิดแล้วก็การปิด
มันคืออะไรวะ
ไม่บอก
ไปขาย
เอาไปบอกเขาทำไมล่ะบอกว่าอย่าบอกอ้าว
เดี๋ยวตาย
ก็จะบอก
เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวก็รู้เองแหละ
ไม่คืนด้วยใช่ไหม
ปืนแกน่ะไม่คืนอยู่แล้วแอดน่ะ
ยังกับมันเล่นน่ะ
ถ้าเป็นปืนแกผมเล่นหมดแหละพี่แมน
กูเคยเห็นกลับมาใช้อะไรมึงเอาของกูไปขายหมด
เลวกว่าเดิมอีก
ไอ้เราจะไปไหนนี่อันนี้เราจะไปไหนต่อไหม
ออกพี่ไอไป เนี่ย
เล่นตามปกติอะ ไปเอามันไปเอามันไปเอามัน
ลาบาปอพี่
อุ้ย
สอนพี่แมนหน่อยสอนพี่แมนหน่อยผมเหนื่อยผมเหนื่อย
ตอนหลังพี่แมนอยู่โอเคเดี๋ยวติดพี่แมนผมเก็บเหรียญไว้นึงพี่
โอ๊ย โอ๊ย โอ้โหอยู่ไหนวะเนี่ย
ตายตาย
ผมมาตาย
เอ้า
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยมึงอยู่หลังกูตายอีกแล้วเหรอ
กระสุนผ่านตัวแท้งมาโดนตัวซ้อนเนี่ยเกิดขึ้นโคตรจะประจำครับใครที่ชอบเดินต่อตูดเพื่อนนะครับ <laughs> มันมักจะเป็นแบบนี้ตลอดครับถ้าเวลาเดินกันจริงๆอ่ะบางคนจะต้องเดินเป็นสามเหลี่ยมครับหรือไม่ก็เดินกันเป็นฟันปลาอันนี้จัดกระบวนทัพไม่ทันแตกรู้จ้ะ
ไม่ยาก
คุ้มกันหน่อยพี่รู้ยาคุ้มกันพี่หน่อยนะ
ได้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 
โอ้โหกูโดนยิงติดหัว
มี
พี่แมน
มันก็ยิงหัวพี่เว้ย
อยู่ไหนพี่
โอเคโอเค แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไอ้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพี่ผ่าแขนไป ช่วยไอ้ช่วยไอ้ช่วยไอ้ก่อน
Scav
อ๋อ แล้วใครโยนระเบิด
ไม่ใช่เรา
แกวิ่งมาใช่ไหมวิ่งกลับมาใช่ไหม
ใช่ผมวิ่งกลับมาผมวิ่งกลับมาไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวผมโซนอยู่
โอเค มันโยนระเบิดใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ พี่ผมทำตก
ได้ยินฝั่งนี้ได้ยินฝั่งนี้
เอาที่พี่บอกเลย้
โอ ยกูตายไม่พักเลยจ้า
มีคนยิงผม
ไอ้เหี้ย
ไอเนี่ยขากระเพกใช่ไหมพี่แมนตอนสุดท้ายอ่ะไอเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เหี้ยแม่งยิงไม่จบสัตว์ เอ้าผมยิงได้พี่แมน
เอ้าเหรอ
เออมาดูดิ แมนเล็ก
ใครวะเนี่ย
พี่ผมไอ้ยเดี๋ยวผมพี่ไอ้ใคร
เฮ้ย เอ้า
พี่
ไอ้โอ้โหโทษทีโทษทีไม่ตายดีที่ยิงอก
ตายไหม
พี่ใจเย็นพี่
เฮีย
พี่เห็นปืนน้ำเงินแล้วพี่ไอ้เหี้ยใครวะ
ใจเย็นๆพี่ใจเย็นๆไว้พี่ใจเย็น
เฮ้ยทำไม มันเดินแล้วมันไม่ค่อยผิวเลยวะ
ผมมีสูตรเอาไหมล่ะ
สุดเลยอะ
มันแกจะวิ่งเร็วขึ้น 50%
ไม่ค่อยน่าเชื่อถือ
เรื่องจริงอันนี้ไม่แกล้งอันนี้ไม่แกล้งแกจะวิ่งเร็วขึ้น 50% ผมเลิกใช้ไปช่วงนึงแล้วก็กลับมาใช้อีก
อะไร
ทำไงพี่
ปรับ Field of View ให้สุดอะ
โอ้
ฮะใช่เหรอ
ไม่เห็นต่างเลยนั่นน่ะ
ต่า
ไอ้ยิงมาวะ
แค่ความรู้สึกเราเฉยๆหรือเปล่า
งโคตร ใช่มันก็แค่ความรู้สึกแกจะบ้าเหรอใครมันจะปรับไอ้นี่แล้วมันจะวิ่งเร็วกว่ากันกับบ้าแล้ว
มันหมายถึงเรื่องผิวไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเร็วผิว
เออมันทำให้เราพิ้วขึ้นมันเป็นไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรวะ
กุศโลบายของ ice.com
เออ
ไม่ใช่แต่กีฬาใช่ป่ะเสียงเนี้ย
ไม่ใช่ เจอคนเหรอ
ใครยิงผ่านหัวผมไป
คุณตัง
ผมยิงแต่ผมเลิกล็อกแล้วล็อกแล้ว
ไอ้สัตว์
เดี๋ยวผม
ไม่
โอเค
เอาที่มันสะดวกดีกว่า
ผมวิ่งชั้นล่างนะ มามามา
ผม
เอามันนะ
โอเคโอเค เดี๋ยวไปฝั่งโน้นผมไปเกตศูนย์เดี๋ยวขึ้นไปได้ทางฝั่งเกตศูนย์
เดี๋ยวผมอยู่ชั้นสามละผมอยู่ชั้นสามละ
ยิมตามพี่ใช่ปะ
เออ
โอเคโอเคโอเค
คุณไอซ์นะคุณไอซ์อยู่ฝั่งเกตศูนย์นะ
โอเคโอเคผมกำลังขึ้นไปเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ ใครเนี่ย
ผมก็ผมพังขึ้นบันไดฝั่งเกตศูนย์
เอาขอโทษพี่ผมมัวแต่โฟกัสไอ้เหี้ย
เออไม่เป็นไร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 
ก็ตายอย่างเร็วเลย
จังหวะนี้พี่ซังบอกผมเนี่ยหลายรอบมากๆครับว่ากำลังจะขึ้นอยู่ฝั่งตรงข้ามแต่ด้วยความที่บนออฟฟิศเนี่ยศัตรูมันชอบอยู่ตรงข้ามเสมอครับผมก็เลยไปโฟกัสไม่ทันได้ฟังเพื่อนครับแล้วก็แตกไปเลยครับอันนี้ถือว่าเป็นข้อผิดพลาดนะ
อยากให้ผมทำงานก็ไม่บอก
ขอโทษผมขอโทษ
ออกดีกว่า
ออก ผมเลยผมเปิดประตูนะ
ระวังคนดักแค่นั้นแหละ
อ้าวแล้วไม่ออกไม่ออกไม่ออกกับผมอ่ะผมมีกุญแจพี่
นี่ไง ระวังคนดัก
เจอเหรอ
ผมกำลังอ้อมมาดูพอดีเลย
พัดเช็ดด้วยไอ้ดีนะยิงจบก่อน
โอเคเดี๋ยว รู้เสร็จแล้ว
เรา โทษทีเป็นไง
มาแล้วอีกตัวทางยาวมันเดินไปแล้ว
ซ้ายเรามีพี่ไปซ้ายเคลียร์ซ้ายไว้
เราไปทาง ไป
ทางยาวตาย
ไอ้ยิงอยู่ไอ้ยิงอยู่ไอ้ยิงอยู่
ฝากดันหน่อย
ได้เดี๋ยวพี่ดันข้างนอกไป ทีมดูด้านซ้ายไป
เฮ้ยบอสพี่บอส
ไหนอยู่ไหนพี่
ข้างหน้าพี่ซังดวน
โอเคพี่วิ่งเข้าละ
มันมาแล้วพี่ไม่ยิงผมยิงแล้วนะ
เราผมด้วย
ตายยัง
ตายแล้ว
หยุดนะหยุดนะหยุดนะ
โอเคหยุด
แม่งเอ้ยยิงขาผมด้วย
แป๊บนึงพี่เปลี่ยนแม็กก่อน เออพี่ล็อกเกต3อยู่
เฮ้ยจบแล้วปะ
จบแล้วพี่ได้ละ เสียงเดินเหล็กข้างนอก
กูจะเอาของมึงไปให้หมดทุกอย่างไอ้เด็กเปรต
ใครวิ่ง
เสียงวิ่งเหล็ก ข้างหน้ามาแล้ว
อุ้ย RGN
ไอ้เหี้ยไม่ใช้ระเบิดไอ้
โอ้
อีกคนนึงพี่อีกคนนึงในนี้พี่
ย่อมขวา
หน้าผมใกล้ๆใกล้ๆเลย
โอเค
มันน่าจะตายไหมพี่ผมยิงตายปะเมื่อกี้
ไม่รู้ว่าไอ้ยิงแต่มันตายแล้ว
ผมยิงตายแลกกับมัน
โอเค
สัตว์เอ้ย RGN
ไอ้คันจอดนู่นนับไหม
นับ
ฮะ
นับตรงกลาง
จอดนับดิตรงกลางอ่ะ
เฮ้ย
ระเบิด ลบพวกพี่อยู่ในบ้านนะ
จากฝั่งนู้นว่ะ
ฝั่งไหน
ฝั่งรั้ว
มาโยนข้ามรั้วมาใช่ไหม
ใครยิง
อันนี้มันยิงใช่ไหม
ใช่
มันยิง
แล้วใครอยู่บนหอใครอยู่บนหอ
ไม่รู้
หอไหนไม่มี
ไอ้ข้างบนหัว
หัวไหน
หัวเราเนี่ย ห่วยเอ้ย
โอเค เฮ้ย โคตรเหี้ยเลยระเบิด
มีคู่กันระวัง
เฮ้ยระเบิดอีกแล้ว
เยอะจังวะ
บ้านมึงแจกระเบิดมาหรือยังไงเนี่ย ไอ้คำไว้ไอ้เฮ้ยไอ้เหี้ยมันยิงมาอีกครั้งนึงโอ้โหเด้ยซ้ายซ้ายซ้าย
ใครอยู่ข้างนอก
กู
ผมอยู่ในบ้านนะ
เฮ้ยระเบิดอีกแล้ว
ตายวะ
แกอยู่
ไอ้ตายเหรอ
กำลัง
พี่ถอยหลังมาลงรถถัง
ผมขึ้นข้างบนนะมีใครอยู่ข้างบนวะ
ไม่มี
ผมผ่าได้ไหม ตอนนี้ผมไม่รู้ทั้งตำแหน่งแล้วก็จำนวนของศัตรูเลยครับไม่กล้าออกไปเล่นก็คือถ้าวิ่งออกไปเล่นก็คือแตกฟรีๆเลยแต่ว่าเพื่อนคนอื่นเนี่ยเขารู้ตำแหน่งกันแล้วครับซึ่งก็กำลังนัวไม่มีเวลามาจ่ายข้อมูลให้กับผมครับผมก็เลยต้องหลบอยู่ในบ้านรอเพื่อนเล่นแล้วก็รอจ่ายข้อมูลอีกทีหนึ่ง
ตายยิงแม่นชิบหายรู้ด้วยว่ากูอยู่ไหน
รู้ดี
โอ้เนี่ย
ไปลูกเลย โอ้ยเหี้ยเอ้ยเป็นลูก โอ้ยใช่ละ
ใครเดินขึ้นมาปะ
โปว่ะ โอ้ยกูว่าโป ไอ้ซ้ายนี่โป
ใครขึ้นมา
ไม่มีตายหา
ตายหมดแล้วตายหมดแล้วตายหมดแล้ว
ตายหนึ่ง ตายสอง
คุยจัดเซตมาแตกชัดๆ
เอาไป
เบาเสียงก่อนเบาเสียงก่อน มันมีกี่ตัวที่เห็นนะ
ไอ้โหดอะซ้ายมือแต่สองตัวพี่ไม่รู้
น่าจะเหลือตัวสุดท้ายไอ้
โป 100% ไอ้ เงี้ย
อย่าพูดเรื่องโป ให้ผมชื่นใจหน่อย
อ่อนไหน
แกแค่ยังไม่ตายเฉยไอ้เหมือนตอนที่หัวแกหลุดออกจากบ่าแล้วตอนนี้เงาหัวไม่มี
ผมพูดอย่างนั้นให้กำลังใจผมสิ
บอกแล้วมันอ่อนๆไม่เป็นไรหรอก
ไม่มีแล้ว
เบาเบาเบา อย่าเพิ่งนะ
ไอ้มันเล่นอยู่
แตก แต่ช็อตเมื่อกี้มันเป็นช็อตตายแล้วช็อตเมื่อกี้มันเป็นช็อตปกติอะไอช็อตที่ผมโดนยิงเมื่อกี้มันปาดแล้วแต่ว่า มันยิงเข้าอก
ยิงก็โดนไอ้ ยิงตาย
แกก็โดนใช่ไหม
กล่อง
เล่นมัน โอ้ย ต้องเล่นมาชิดป่ะพวกเนี้ยเดี๋ยวนะมีคนรูดหญ้าด้านข้าง
ผมเหนื่อย
เดินมาละเดินมาละเดินมาละ ขวา อ๋อสแคปไอ้เหี้ย
พี่หลบก่อนพี่หลบก่อนโอ้โห
ผมกำลัง
ผมไม่เห็นว่า
จะช่วยเนี่ยมันอยู่บนเนินมันอยู่บนเนินมันอยู่บนเนินระวังนะมันอ้อมมายิงตูดได้นะอยู่ข้างต้นไม้เนี่ยลูกน้องบอสแน่เลยวะอ้าวไอ้เหี้ยเมื่อกี้ยังนั่งอยู่เลยไปไหนแล้ววะ
เดินไปซ้าย
ขอผ่าแป๊บนะเฮียแดงเลย
เหมือนใส่
ผมกำลังจะออกไปช่วยเฮียกลายเป็นดันตูด ที่ผ่านมันจะชาร์จปะเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว ไม่เห็นเว้ยอยู่ไหนล่ะ
แล้วออกไปเล่นตรงๆกับมันได้ปะ
เออพี่ถอยไปเดี๋ยวมันเข้ามา
มันทะลุอะไรเฮีย ขอเปลี่ยนแม็ก มาชิดละซ้าย
อ้าวแล้วพี่แมนไม่ได้ไปเหรอ ไอพี่แมนพาผมทำหน่อยค่าสเตอร์แมน20ตัว เข็มเหลืองคือเพิ่มใช่ไหม
ใช่ใช่
ต้องเพิ่มเลือดทั้งเหมือนฉีดมอร์ฟีนในตัวแต่ก่อนผมมีเป็นพันๆแท่งเลยมั้ง
ติดยา มันอยู่ตรงหน้าเราเลยระวังนะ
ระเบิดไปดิคุณมิว
ให้ผมเนตไปไหม
ได้เอ้ยไม่ต้อง
มันจะตะเลิดไหมถ้าเนตอ่ะ
มันตะเลิดผมมองไม่ค่อยเห็นอยู่แล้วอ่ะ
อ๋อแต่ ก็เจอคนเหมือนกัน
เจอคนเหมือนกันครับแต่ว่าโอกาสก็
ไหนวะ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เนี่ยหาไม่เจอ
นั่นแหละที่ผมกลัวว่าหาไม่เจอ ฟาร์มเลยพี่คิดโอ้ซุกหก
เฮ้ย หายากนะ
ผมว่าไม่ต้องไปวางแล้วแหละ ไอ้เชี่ยนี่ scav ธรรมดาดิสัตว์เอ้ย
เหลือเยอะป่ะ
ศูนย์พี่
โอ้โห
อะไรหกนะเกาะหกเหรอ
ซุกใช่
มันเป็นเกาะเทพสมัยแพทเก่า
ๆวันนี้ก็เทพแต่มันหายาก
สเตอร์แมนใช้ครับ
ไม่พี่ธรรมดาบอสเคยมีอะไรบอสแม่งไม่มีหาอะไรสักอย่าง
บอสไม่มีอะไรส่วนใหญ่แม่งลูกน้อง drop ดีกว่า
น้ำอาหารพอป่ะ
มีอยู่ MCX เนี่ยมันเป็นปืนที่ดุมากๆครับสำหรับผมในตอนนี้แต่สิ่งเดียวที่ขัดกับสไตล์การเล่นแบบไทยของผมก็คือการยก ergo ครับมันไม่ได้สูงมากส่วนตัวเนี่ยจะชอบยกเล็งแล้วก็ต่อด้วยการยิงเลยไม่รอให้ dot มันอยู่ตรงกลางเลยทำให้มันมี delay นิดนึงกว่าเรายกปืนขึ้นเล็งในเวลายิงครับแต่ถึงอย่างนั้นครับ ergo มันก็ไม่ได้น้อยขนาดนั้นอยู่ดีครับผู้เล่นส่วนใหญ่ไม่น่าจะติดกับเรื่องนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงกับ MCX ระหว่าง patch เก่ากับ patch ใหม่ลองแลกเปลี่ยนพูดคุยกันดูครับ
เนี่ยขึ้นมายิงเท่ด้วยนะ
รอเลย